Hi guys สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ในช่วงวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Teacher Arisara นะคะ คุณครูจะพาไปเรียนในหัวข้อเกี่ยวกับคำกริยาคำกริยานะคะ ที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นคำนามได้ด้วยการเติม ing ลงไปท้ายคำนะคะ ซึ่งนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำกริยาหมายถึงอะไร คำกริยานะคะก็คือคำที่แสดงกริยาท่าทางต่างๆ อย่างเช่น กิน นอนนะคะ ดู วาด เขียน อ่าน แบบนี้นะคะ คือคำที่แสดงกริยาท่าทางต่างๆเราเรียกว่าคำกริยานะคะคำกริยาในภาษาอังกฤษเรียกว่า verb นะคะ verb เราจะเปลี่ยนให้เป็นคำนาม คือเปลี่ยนจาก verb นะคะ ไปเป็น noun โดยการเติม ing ค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 8 คำนะคะ จะเป็นคำไหนบ้างไปดูกันค่ะคำแรกนะคะ eat eat eating eating หมายถึงการกินนะคะ เปลี่ยนจาก eat เป็น eating นะคะ เติม ing นะคะ จากคำกริยาจะเปลี่ยนเป็นคำนามค่ะ eating eating การกินนะคะ The next one, watch TV, watch TV, watching TV, watching TV การดูทีวีนะคะ The next one, paint paint painting painting หมายถึงการวาดภาพนะคะ ต่อไปค่ะ dance dance dancing dancing การเต้นนะคะ Play play playing playing การเล่นนั่นเองค่ะ Read read reading reading หมายถึงการอ่านนะคะนักเรียน Sleep sleep sleeping sleeping การนอนหลับค่ะ Color color coloring coloring การระบายสีนะคะหมดแล้วค่ะ มีทั้งหมด 8 คำนะคะ นักเรียนจำได้กันไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ Eat eating การกิน Watch TV watching TV การดูทีวี Paint painting การวาดภาพนะคะ Dance dancing การเต้น Play, playing การเล่น Read, reading การอ่าน Sleep, sleeping การนอนหลับ And the last one คำสุดท้ายนะคะ Color, coloring การระบายสีนั่นเองค่ะ คำศัพท์มีทั้งหมด 8 คำนะคะ หมดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ วันนี้มีฟังคลิปเสียงนะคะ แล้วก็เลือกเติม number นะคะ number คือตัวเลขลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ จากนั้น exercise B ให้โยงเส้นคำศัพท์ต่างๆนะคะ ให้ตรงกับหมายเลขที่เราฟังไปเมื่อกี้เนี้ย ที่เราฟังในคลิปเสียงนะคะ ให้มันสัมพันธ์กันทั้ง exercise A และก็ exercise B นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเป็นวันที่ดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่สอนลูกหลานอยู่ที่บ้าน แล้วก็นักเรียนตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ภาษาอังกฤษมีแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า goodbye see you next time ค่ะนักเรียน